สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ผู้สอนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆครูทุกคนนะครับ กับผมว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์การตระกูลนะครับ วันนี้จะมาสอนนักเรียนชั้นม.3/1 นะครับ โรงเรียนวชิรธรรมโสภิตซึ่งผมรับผิดชอบอยู่ในกลุ่มสาระวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับคนที่มาเรียนในวันนี้
นักเรียนหมดนะครับแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียนเป็นไงบ้างช่วงโควิดนี้ติดเทอมไป ไหนใครอยู่บ้านทำงานอะไรบ้างไหม
ขอบคุณครับ
ตอกกุ้งเราอะอยู่บ้านทำอะไร บอลอยู่บ้านทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรครับ
นอนเฉยๆสบายนะมองดูหน้าตาของแต่ละคนนี่ยังแบบยังไม่ตื่นนอนเลยเนี่ยสงสัยเราต้องมาออกกำลังกายกันหน่อยหรือมั้ง
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีใช่ไหม นักเรียนก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาทำกิจกรรมกันก่อนถือว่าเป็นการผ่อนคลายหรือว่ากิจกรรมนันทนาการก่อนเข้าสู่เนื้อหาโดยการให้นักเรียนหันไปทางซีกซ้ายมือ หันไปทางซีกซ้ายมือหันไปทางนู้นแล้วก็บีบไหล่เพื่อนเบาๆ10 ครั้ง นับด้วย โอเคแล้วก็หันหลังกลับมาแล้วก็ บีบ ให้เพื่อนอีก10 ครั้ง ระวังเพื่อนกระดูกหักนะนักเรียน โอเค พอแล้วเดี๋ยวพอแล้ว นักเรียนวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องวิธีการใช้ถุงยางนักเรียน ก่อนอื่นครูขอแนะนำถุงยางมันจะมีหลาย ขนาดหลายไซส์วันนี้ครูจะนำเสนอก็คือขนาด 49 ที่ครูจะมาสาธิตและทดลองให้นักเรียนรู้ไหนครูขอถามความรู้พื้นฐานหน่อยว่า ถุงยางเนี่ย ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง เรา
การตั้งครรภ์
การตั้งครรภ์บุญ
กัน โรคติดต่อ
ติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อวัยวะเพศสัมพันธ์
โอเคมีอะไรไหม มีอะไรจะเสนอแนะไหม มีเราโอเคไม่มีไม่เป็นไรแล้วนักเรียนรู้ไหมว่ามันใช้งานยังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ แล้วในที่นี้ถามกันแบบลูกผู้ชายเลยใครเคยใช้แล้วบ้าง เอาดีๆเอาดีๆยังไม่เคยใช้ถามว่าใครมีแฟน ใครมีแฟนแล้วในที่นี้โอเคเอาใช่ไหม นักเรียนการใช้ถุงยาง มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนบางทีเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า เราจะใช้มันตอนไหนหรือว่ายังไงถ้าเราอยู่กับแฟน2 ต่อ 2อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราควรจะทำก็คือการป้องกันตัวเอง ซึ่งถุงยางณที่นี้ก็ขนาด 49 ซึ่งวิธีการใช้งานนักเรียนไม่ยาก ก็ 1 เวลาจะแกะซองใช้นักเรียนให้บีบถุงยางมาด้านข้างของซองนักเรียนเห็นไหม หรือจะเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้นะ บีบมาทางด้านข้างเพื่ออะไรนักเรียนถึงต้องบีบมาด้านข้าง เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมที่เขาให้บีบมาทางด้านข้างเพื่อที่ว่าเวลาเราแกะถุงยางออกใช่ไหมคือเล็บเราจะได้ไม่ไปโดนถุงยางข้างในขาดหรือว่าทะลุ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบีบมาทางด้านข้างแล้วเราก็ฉีกซองออกมา เบาๆจากนั้นก็ เอาออกมานักเรียน ถุงยางมันจะมีสองด้านอยู่ด้านนอกกับด้านใน วิธีการใส่นักเรียน ไม่ยากขอตัวแทนหนึ่งคน เบียร์ก็ได้ลุกขึ้นมา มาจากอวัยวะอันนี้นักเรียนหันมาทางนั้นทางนี้นึงอันนี้คือครูจะแทนว่าเป็นอวัยวะเพศของผู้ชายนักเรียน นักเรียนดูนะถุงยางมันจะมีทั้งสองด้านนะข้างนอกข้างในถ้าสมมติเราใส่ด้านไหนด้านหนึ่งผิดมันก็จะใส่ไม่ได้นักเรียนถุงยางมันก็จะเสียไปเลยนักเรียน วิธีการใส่นักเรียนครอบ เราจะครอบไปที่อวัยวะเพศ หลังจากนั้นเราก็จะบีบที่ปลายกระบอกเห็นไหม ปลายกระบอกเนี่ยที่เราบีบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมนักเรียนรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
เพื่อไล่อากาศข้างในออกให้หมด เพื่อที่ว่าเราครอบไปเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดเป็นสูญอากาศอยู่ข้างในเวลาเราใช้ไปแล้วมันจะได้ไม่แตกเวลาเกิดการเสียดสีกัน จากนั้นครอบไปนักเรียนบีบปุ๊บ ก็ลูด ไปนักเรียนลูดไปให้สุดถุงยางโอเค นักเรียนดู วิธีการเห็นไหมนักเรียนถ้าเราบีบเป็นสูญญากาศเรียบร้อยแล้วเห็นไหม มันจะไม่มีอากาศขังอยู่ข้างใน แต่ถ้าสมมติเราไม่ไล่อากาศออกปุ๊บมันก็จะเป็นลมไปอยู่ตรงปากเนี่ยเวลาเราสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศผู้หญิงอ่ะมันก็เกิดการทำให้แตกได้ ทำแตกมันก็จะส่งผลให้ผู้หญิงนั้นเกิดการท้องหรือว่าติดต่อ หรือว่าติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ เข้าใจใช่ไหมนักเรียน โอเคหลังจากนั้นเมื่อเราใส่เข้าไปแล้ว เราก็ต้องถอดถูกไหมมันคงไม่มีใครหรอกที่ใส่ไปแล้วแล้วก็ จะทิ้งไว้อย่างนี้เราไม่ถอดออกถูกไหม โอเควิธีการถอดก็ไม่ยากอ่ะเปลี่ยนหรือ นักเรียน วิธีการถอดนักเรียนเราใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าใช้ผ้าอะไรก็ได้ที่มันสะอาดสะอาดแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้กระดาษทิชชู่กันนักเรียน เวลาการถอดนักเรียนให้นึกเสมอว่าเวลาที่ถุงยางใช้งานไปแล้วอ่ะมันจะมีสารคัดหลั่งของผู้หญิงเนี่ย อยู่ที่บริเวณรอบนอกของถุงยางอ่ะเยอะมากเราก็จะมีสารคัดหลั่งของผู้ชายอยู่ข้างในถุงยางเพราะฉะนั้นเวลาการถอดก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราต้องถอดออกนะนักเรียนหลังจากนั้นเราก็รูดห่วงเห็นไหมห่วงรอบนอกเนี่ย รูดออกเบาๆรูดขึ้น รูดขึ้นแบบนี้นักเรียน โอเคแล้วก็ห่อกระดาษทิชชู่ให้เรียบร้อยนักเรียนหลังจากนั้นเราก็ไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยไม่ควรที่จะโยนทิ้งส่งเพราะว่ามันจะเกิดการสกปรกแล้วก็มันจะดูไม่ดี เข้าใจไหมนักเรียน โอเค ขอบคุณมากไปนั่งที่ได้ โอเคนักเรียนนะหลังจากที่นักเรียนได้จบการสาธิตของครูไปแล้วหลังจากนั้นครูขอถามนักเรียนว่ามีใครสงสัยอะไรบ้างไหม มีใครสงสัยไหมเกี่ยวกับวิธีการใช้ถุงยางมีไหม โอเคถ้าไม่มีหลังจากนี้ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันก็สองฝั่งนี่แหละไม่ต้องจับกลุ่มอะไรกันมากเดี๋ยวให้นักเรียนออกมาแข่งขันกันหน้าห้องมาสาธิตวิธีการใช้ถุงยางการใส่ถุงยางที่ถูกต้องว่าใคร จะใส่ได้เร็วแล้วก็ ถูกต้องนักเรียนออกมาหน้าห้องเลย สำหรับคนที่ ใส่เร็ว แล้วก็ถูกต้องเดี๋ยวครูมีแม็กมาแจกให้ แบ่งข้างเลย แจกถุงยางไป นักเรียนตกลงกันดีใครจะเป็นคนจับใครจะเป็นคนใส่ เร็ว ใคร คนที่มีแฟนเนี่ยควรจะหัดใส่ไว้ โอเค นักเรียนพร้อมนะ ครูบอกให้เริ่มก็คือรีบใส่เลยนะ ครูนับ1 ถึง 3เริ่มเลยนะ1 2 3ใส่ให้ถูกนะนักเรียน ใส่ถุงยางผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะนักเรียน เห็นไหมใครเสร็จแล้วยกมือเลยยกมือไว้ โอเคกลุ่มนู้นเสร็จแล้ว โอเคกลุ่มนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้น กลุ่มนู้นเสร็จก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะถูกต้องเราจะมาเช็คดูว่า ใส่ถูกต้องหรือไม่ ตากล้องมาใกล้ เข้ามาใกล้ๆนิดนึงนักเรียนวิธีการใส่ถามว่าถูกต้องไหม โอเคถูกต้องที่ถูกต้องคือดูนักเรียนดูตรงปลายมันไม่มีอากาศขังอยู่ข้างใน ก็ถือว่าถูกต้องถ้าสมมุติว่าใส่เร็วแต่มันมีอากาศขังอยู่ตรงปลายนี่ก็ถือว่าผิด โอเคอันนี้ถูกต้อง เรามาดูกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สอง โอเค ก็เกือบใช้ได้แต่มันยังมีอากาศขังอยู่นิดนึงเห็นปะนักเรียน ควรจะไล่อากาศออกให้หมด แต่โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่า ใช้ได้ก็เดี๋ยวก็หัดๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งนี่แหละโอเคนะ โอเคสำหรับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ชนะเดี๋ยวครูมีแมสให้ นะโอเคครับนั่งที่ไหน มีใครสงสัยอะไรไหมตรงนี้
ไม่มีครับ
เกี่ยวกับการสอนตรงนี้
ไม่มีครับ
แล้วที่ครูถือเนี่ยให้ถ่ายว่ามันคืออะไร
ไม่รู้ครับ
บางคนคิดว่า
ยาปลุกเซ็กครับ
ยาปลุกเซ็กไม่ใช่น้ำหอมเลย
อะไร
ไม่ใช่น้ำหอม
ขายครับ
ไม่ใช่อันเรียนวันนี้ครูขอเสริมนิดนึงการ ใส่ถุงยางเนี่ยคือเรื่องด้วย ยาปลุกเซ็กเนี่ยมันมีขายอยู่ในตามท้องตลาดทางเฟซบุ๊กตามอะไรเยอะแยะไปหมดซึ่งมันเป็นยาที่อันตรายครูขอแนะนำห้ามซื้อมาใช้เด็ดขาดเพราะว่าอะไรนักเรียนเพราะว่าพวกเราเนี่ย คือไม่มีวินัยในการใช้เวลาเราไปใช้ปุ๊บหนึ่งมันจะใช้เกินปริมาณอย่างเช่นเขาบอกว่าให้หยด3หยดลงไปในเครื่องดื่มเนี่ยเราไปหยดเกินเนี่ยเป็น10หยด20หยดเนี่ย คนที่กินเข้าไปแล้วจะทำให้หัวใจวายได้หรือหัวใจหยุดเต้นได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะใช้มันแล้วไม่ควรที่จะซื้อมันมาใช้ด้วยนั่นเองเข้าใจไว้ด้วยเห็นไหม เนี่ยคือยาอันตรายหนึ่งนั่นเองที่ไม่ควรใช้ สำหรับคนที่มีแฟนก็เหมือนกันไม่ควรซื้อมาใช้กับแฟนเด็ดขาด ซึ่งเป็นยาที่อันตรายมากอันนี้ครูเอามาเสิร์ฟให้เฉยๆแต่ครูไม่ได้เอามาขายนะนักเรียนแต่ครูเอามาให้ดูหน้าตาว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ โอเคหวังว่าทุกคนไม่ควรซื้อมาใช้นะ รับปากกับครูก่อนว่าจะไม่ซื้อมาใช้
ครับ
โอเคนะรับปากนะ โอเค อ่ะก่อนที่จะจบเนื้อหาในวันนี้ครูขอตัวแทนหนึ่งคน ของวันนี้ว่าเราได้ความรู้อะไรบ้างจากการเรียนวันนี้ ขอตัวแทนหนึ่งคนครับ สรุปเนื้อหาความรู้ที่ได้จากวันนี้ว่าเราได้อะไรบ้างจากการเรียนวันนี้สรุปให้ครูฟังหน่อย
ได้ความรู้เรื่องการใส่ถุงยางครับ ใช้ป้องกันการติดโรคการเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์
ครับ
เป็นความรู้ใกล้ตัว
ครับ
แล้วก็ได้รู้ว่าความอันตรายของยาปลุกเซ็กด้วย
โอเคแล้วมีเพื่อนคนไหนจะพูดอีกไหมคุณมีอะไรจะเสนอแนะเพิ่มเติมไหม ไม่มีเปียมีไหม ไม่มีป้อน
ไม่มีครับ
ไม่มีโอเครู้เรื่อง นักเรียนตบมือให้เพื่อนเราหน่อย โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่มานั่งเรียนในห้องแห่งนี้ บางคนก็ อาจจะนอนอยู่บ้านแต่วันนี้ก็ถือว่ามาช่วยครูแล้วกันนักเรียน ก็ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือ มาในวันนี้ ก็ต้องขอบคุณณที่นี้ด้วย ขอบคุณมากครับนักเรียน
นายทั้งหมดความเคารพ
ขอบคุณครับ